สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิว cushion Chanel ก็คือ Vitalumiere Glow เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะนี้เบอร์ ยี่สิบ เบจนะ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็น cushion แบบ light นะคะ คือไม่ปกปิดเท่าไหร่ แต่ว่ามันให้งานผิวอะซึ่งเราอะไม่ค่อยมีปัญหาผิว เราก็เลยโอเคอยากได้ตัวที่มันเนี่ยปกปิดนิดนึง แต่ว่าดูเป็นแบบธรรมชาติเหมือนกับเราไม่ได้ทาอะไรเยอะนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์เรามากๆ แล้วก็แพ็กเกจเขาคือหรูหราสมกับความเป็น Chanel มากๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแบบพับมาให้แล้วก็นี่นะ นี่นะทุกคน อันนี้คือหน้ายังไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทาให้ดูกันเลยเนอะ อันนี้คือทากับไม่ทา นี่ไม่ทา นี่คือทา นี่ไม่ทานะคะ อันนี้คือทาไปแล้ว ก็มันไม่ค่อยปกปิดนะทุกคน เพราะว่าแบบเราอะไม่ค่อยมีแบบปัญหาผิว เราเลยไม่ได้เลือกตัวที่มันแบบปกปิดมากแบบ full coverage ขนาดนั้นนะคะนี่นะคะทุกคนนี่คือ finish look นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเซตแป้งให้ดูกันนี่นะคะเซตแป้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ แต่ว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากแบบว่าไม่เยอะไปให้งานผิวมาก บางเบาไม่ไม่หนักหน้าเลย มันเหมือนไม่ได้ทาเลยอะทุกคนก็ดีมากๆนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบไม่ได้ต้องการการปกปิดมากเนี่ย ตัวนี้เราก็แนะนำเลยนะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ